การเรียนรู้นิทรรศการ การเกิดฤดูกาล โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา 1 ปี และมีแกนหมุนเอียง 23.5 องศาไปทิศเดียวกันตลอดทั้งปี ทำให้ส่วนต่างๆของโลกได้รับแสงสว่างไม่เท่ากัน จึงเกิดเป็นฤดูกาลขึ้น เริ่มต้นที่วันที่ 21 หรือ 22 ธันวาคม หรือวันเหมายัน จะสังเกตเห็นว่าขั้วโลกเหนือชี้ออกจากดวงอาทิตย์มากที่สุด เป็นผลให้ซีกโลกเหนือได้รับแสงน้อย จึงมีความร้อนสะสมน้อย กลางวันจะสั้นที่สุด จึงเป็นช่วงเริ่มต้นฤดูหนาว ในขณะที่ซีกโลกใต้ได้รับแสงมากกว่า จึงมีความร้อนสะสมมากกว่า กลางวันจะยาวที่สุด จึงเป็นช่วงเริ่มต้นฤดูร้อน และจะอยู่ในช่วงฤดูนี้ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ เมื่อเวลาผ่านไปเป็นวันที่ 20 หรือ 21 มีนาคม หรือวันวสันตวิษุวัต จะสังเกตเห็นว่าแสงอาทิตย์ตั้งฉากที่เส้นศูนย์สูตรพอดี ทำให้กลางวันกลางคืนยาวเท่ากัน จึงเป็นช่วงเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิในซีกโลกเหนือ และเริ่มต้นฤดูใบไม้ร่วงในซีกโลกใต้ และจะอยู่ในช่วงฤดูนี้ไปจนถึงเดือนพฤษภาคม เมื่อเริ่มเข้าสู่วันที่ 21 หรือ 22 มิถุนายน หรือวันคริสมายัน จะสังเกตเห็นว่าขั้วโลกเหนือชี้เข้าหาดวงอาทิตย์มากที่สุด เป็นผลให้ซีกโลกเหนือได้รับแสงมาก จึงมีความร้อนสะสมมาก กลางวันจะยาวที่สุด จึงเป็นช่วงเริ่มต้นฤดูร้อน ในขณะที่ซีกโลกใต้ได้รับแสงน้อยกว่า จึงมีความร้อนสะสมน้อย กลางวันจะสั้นที่สุด จึงเป็นช่วงเริ่มต้นฤดูหนาว และจะอยู่ในช่วงฤดูนี้ไปจนถึงเดือนสิงหาคม เมื่อเวลาผ่านไปจนวันที่ 22 หรือ 23 กันยายน หรือวันศาสตวิษุวัต จะสังเกตเห็นว่าแสงอาทิตย์ตั้งฉากที่เส้นศูนย์สูตรพอดี ทำให้กลางวันกลางคืนยาวเท่ากัน จึงเป็นช่วงเริ่มต้นฤดูใบไม้ร่วงในซีกโลกเหนือ และฤดูใบไม้ผลิในซีกโลกใต้ โดยอยู่ในช่วงฤดูกาลนี้ไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน เมื่อวนกลับมาครบรอบอีกครั้ง จะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 1 ปี